สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ วันนี้พามาดูอาชีพ อีกอาชีพ ที่ทำเป็นงานหลักของเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่ง คือรับซื้ออะไหล่แอร์เก่า นี่นะครับพี่น้องที่แลนแลนนำรถตามถนนถนน ไปจังหวัดนั่นจังหวัดนี่ข้ามอำเภอข้ามจังหวัดก็นี่นะครับ วิ่งซื้ออะไร อะไรที่เสียแล้วที่ใช้ไม่ได้แล้ว ก็เอามาแยก เอามาคัด เอามาแกะ เอามารื้อ ส่งโรงงาน ส่งโรงหลอมครับผม เจออกเหมือนเดิม วันนี้เจออกทำงานนะครับ วันนี้ ก็เป็นคนขยันครับ คนทำงานครับ ทำจนอืดผืดแล้วครับ <laughs>
ทำจนทำจนนี่เยอะ
ทำจนอืดผืด อาร์ เอฟ ซี ครับที่ใครที่ยังไม่เคยเห็นอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งนะครับ นี่คือ เขาเรียกอะไรอาชีพ ของเก่า คือวิ่งซื้ออะไรแอร์เก่า อะไรแอร์รถยนต์เก่าที่ อะไรที่อยู่ในรถเราเนี่ยในรถยนต์นี่นะครับ ที่มันใช้งานไม่ได้แล้ว ที่มันเสียแล้ว ที่มันพังแล้วครับ ก็เอามาแยกเอามารื้อเอามาทำใหม่ เนี่ยครับ นี่เขาเรียกแผงแผงคอยร้อน นี่แผงคอยร้อนหน้ารถหน้ารถยนต์ มีทุกยี่ห้อครับ โตโยต้า อีซูซุ มิตซู ไททัน วาร่า เบนซ์ บี เอ็ม ยี่ห้อครับ แต่มันใช้งานไม่ได้แล้ว เสียหมดแล้วพวกนี้พังรั่ว เราก็มารื้อแยกชิ้นส่วน แยกขาย แยกเหล็ก แยกมิเนียม ออก นี่คือรถที่ใช้งานนะครับ ที่วิ่งประจำ ว่างเว้นจากหน้าเกี่ยวข้าวแล้วเราก็มาทำงานหลักเราครับ ช่วงนี้เราไม่ได้ ขับรถครับ วันนี้ช่วงนี้ให้ เด็กเขาขับ เราก็มาวิ่งงานหลักเรา นี่เขาเรียกคอม คอมแอร์รถยนต์ คอมแอร์รถยนต์เก่ามีทุกยี่ห้อ แต่คอมพวกนี้เสียหมดแล้วครับผมใช้งานไม่ได้ รอแยกอะไรขาย แยกเหล็กแยกมิเนียม นี่จะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับ งานที่เสี่ยโอทำ ที่พา เอฟ ซี เลาะดูนั่นเลาะดูนี่นะครับ เราก็ไปวิ่งซื้อของไปด้วยทำงานไปด้วย นี่ มีอะไรมีอะไรทุกชนิด อะไรรถยนต์หม้อน้ำเก่าก็มี หม้อน้ำเก่าแผงแอร์เก่าคอยเย็นคอยร้อน มีหมดครับ แต่มันใช้งานไม่ได้แล้วพวกนี้มันเสีย มันพัง ใช้งานไม่ได้เราก็ไปรับซื้อมารีไซเคิลใหม่ทำให้โลกสะอาดขึ้น อาชีพเราเป็นอาชีพที่สะอาดนะครับ แต่อาจจะเลอะไปหน่อยเพราะว่าเราทำให้โลกสะอาดขึ้นนะครับ ว่านำของเสีย ของพังที่ใช้ไม่ได้เราก็นำมาใช้ใหม่นำมาหลอมใหม่ นำมารีไซเคิลใหม่ เพื่อกลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่นะครับ อาชีพเราคืออาชีพที่สะอาดนะครับ <laughs> อาชีพสะอาดมาก พอรีไซเคิลใหม่นะครับ นี่วันนี้มาดูเจ๊อก เจ๊อกลงลงของกัน เจ๊อกลงของลงคอยลงคอมกัน เราก็มีหน้าที่ ให้กำลังใจครับ ถ่ายคลิปให้กำลังใจ ถ่ายไปเรื่อยๆ เขาก็ลงไปเรื่อยๆ อ่ะอ่ะลงลงลง นั่งดู มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง หลายอัน นี่ นี่แผงแอร์ บนรถ นี่นั่นมอเตอร์โยนลงไปคือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เก่า นี่คืออีกอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่า เออ อาชีพนี้มันมีอยู่เหรอ มีคนทำหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง เป็นงานของเราเองครับผม วิ่งหาวิ่งซื้อมาก็มาแยก แยกเสร็จก็ไปขาย ขายเสร็จแล้วก็วิ่งหารับซื้อใหม่ ขึ้นเหนือล่องใต้อีสานตะวันออก คือเราวิ่งทั่วประเทศครับผม มี เอฟ ซี ท่านใดที่มาเห็นแล้ว เป็นเจ้าของร้านแอร์นะครับ ร้านแอร์ร้านใดสนใจอยากขายอะไรก็ ทักมาได้นะครับ รับซื้อให้ราคาดีครับผม อะไรแอร์เก่าทุกชนิด อะไรแอร์รถยนต์ อะไรแล้วรกบ้านรกร้านรกบ้านเก็บไว้แล้วนานแล้วรกก็สนใจทักมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สี่ สอง แปดนะครับ สนใจทักมาได้ นี่ ถ่ายรอบๆนี่คือบริเวณที่ทำงานของเรานะครับ เป็นทำเป็นโกดังข้างบ้าน หรือเอามารื้อมาแยกทำเสร็จแล้วก็ออกมาวิ่งหาซื้อใหม่ นะฮะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ก็ งานของเราก็นี่แหละ หรือซื้อซื้อมารื้อมาแยก ก็เป็นหลายๆอาชีพหนึ่งที่เราคนทำก็ พอมีคนทำเยอะอยู่ครับผมอาชีพนี้ รายได้ก็ พออยู่ได้ครับผม ดีกว่าเป็นเป็นลูกจ้างเขาครับผม
อาชีพเดียวอยู่ไม่ได้ต้องทำหลายๆ
มันก็พออยู่ได้ทำไปก็พออยู่ได้อยู่ครับผม เราก็เป็นนายตัวเอง ไม่ทำก็ไม่ได้ ทำถึงจะได้ครับผม เป็นงานของเรา เหนื่อยหน่อยแต่ก็ทำงานครอบครัวครับผม เหนื่อยแล้วไม่ได้เป็นไปเป็นลูกจ้างใครเขา อ้าวเจ๊ออกเปิดท้ายแล้ว เปิดท้ายแล้วครับนี่ด้านหลัง ข้างในอัดแน่นด้วยแผงคอยครับคอยยังคอยร้อนคอยเย็น เต็มลำรถ
อย่าง อะไรแอร์มีทุกอย่างค่ะ
ซีดูไปเรื่อยๆครับ งานของเรา ขยันหน่อยขยันหน่อย งานอู้อู้อีอี การทำงานอ่ะ อย่าอู้อู้อย่าอีอี นี่โยนลงไปมอเตอร์ครับผมมอเตอร์พัดลมมอเตอร์โบ เสียแล้วเรียบร้อยพังโยนอย่างเดียว นี่ นี่แผงร้อน งั้นคอยเย็น นี่ก็คอยเย็น เสียแล้วพังแล้วเรียบร้อยใช้งานไม่ได้ครับผมรีไซเคิลไหม ต้องรื้อต้องแยกกันอีกนานครับหลายวันกว่าจะเสร็จ โยนลงไป อืม ขยันหน่อยขยันหน่อย วันนี้เจ๊เจ๊ลุยงานเองเลยครับวันนี้เจ๊ เป็นทั้งเป็นทั้งเจ๊เป็นทั้งลูกน้อง โยนโยน ไอ้ฝ่าโยนลงได้เลยไหมจะโยนใส่ทั้งคุณอยู่ เอาซุปมอเตอร์ซุปมอเตอร์ซุปมอเตอร์ได้เออลงก่อนเนี่ย
ตัวอย่าง
ฮะ
รู้ว่าแล้วกับตัวอย่าง
ไอ้ดากมันเลยทอดากไม่ใช่เนี่ย อยากให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผมว่างๆ เอฟ ซี ก็อยากให้ เอฟ ซี เบิ่ง มันมีงานอย่างนี้ อยู่ในบ้านเราด้วยอาชีพหนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวข้าวก็มาทำงานหลักเราครับผม รถดำก็ให้ลูกน้องเขาขับอยู่ หนองบัวลำพู หลานชายปุริ นี่เราก็ทำของเรา เฮียน เฮียน นี่มีหมาตัวเล็กก็ เฮียน เอ้ยเฮียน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  เฮียน เฮียนเฮียน เอาเอา มาหาพ่อมันนี่แล้ว นะ ตะเดะตะเดะตะเดะ อีเฮียนอีเฮียนเฮียน หมาน้อยก็มีนะครับเด้อหมาน้อย สองปีแล้วเด้นี่ สองขวบแล้ว เอฟ ซี เบิ้งครับผม เขาเรียกไดกิ้งลงมาคลอกคลอกลงมาเรียกไดไดชาร์จ อันนี้ ครอม ได้ที่ที่เอาสำหรับ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ นี่ มีอย่างแน่เฮ้ย บอกดู
มีไดเออร์
มีอะไรไหนไหน
นี่ไดเออร์
มีอะไรเออ
มอเตอร์
มอเตอร์ วาลเออร์
ว้าว
วาลเออร์
ชุดหน้าคาร์ด
คัตเออร์ ไหนคอมเออร์ คอมเออร์มาดูดิ นี่ไหนคอมเออร์คอมเออร์คอมเออร์กับไดเออร์
นี่คอมเพรสเซอร์
คอมพิวเตอร์โอ้ซื้อฝรั่ง
นี่ไดชาร์จ
ไดชาร์เชอร์ <laughs> นี่ยังไดยัง
นี่ไดสตาร์ท
นี่ไดสตาร์เชอร์อ่า
เอาทุกอย่างค่ะ เอาทุกอย่าง เป็นเกี่ยวกับอะไร
อันนี้คอมแม่บ้านครับผมคอมตู้แช่
อันนี้คอมตู้แช่ หรือเขาเรียกว่าคอมดำ
คอมดำ คนไม่ดำ ดำแต่คอม
มีหลายรุ่นค่ะ อันนี้คอมเพรสเซอร์ ซี อาร์ วี
เออ
โอ้เฮีย คอมเพรสเซอร์ วีโก้
วีโก้ แผงหม้อน้ำ
นี่แผงหม้อน้ำมีเนียม
หม้อน้ำดีแม็ก แม็กหรือวิโก้นะรถตู้ตัวนี้ อ่ะ
เรียกแผงหม้อน้ำ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อครับ เด้อ ในเบื้องอาชีพ งานอาชีพหนึ่งของเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งครับผมว่างจาก ขับรถเจียวกับนี่แหละครับแล่นอันนี้ ผู้ใดมากก็กดไลค์กด subscribe นะไม่ได้ครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับผมสวัสดีครับ